ทางนี้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาแล้วนะครับเพื่อนรักสัตว์เอ้ยในเทปที่กำลัง request กันอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยตายแล้วเขาเขาออกไปแล้วอุ้ยตาย
เอามาหาพ่อครับผมอันนี้นั่งลง
มาหาพ่อคือคือจริงๆแล้วเนี่ยโดเบอร์แมนเนี่ยนะครับเป็นหมาที่ฉลาดมากคราวนี้คุณเห็นนิสัยแบบเนี้ยผมถามคำถามแรกกับคุณก้อไปตอนที่มาถึงปุ๊บบอกว่านี่ส่งโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ได้ส่งครับฝึกเอง
ไม่ได้ส่งนี่ฝึกเองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะฝึกให้เขาเป็นแบบเนี้ย
ได้ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
ผมว่าค่อนข้างง่าย
คืออะไรง่ายๆคืออะไร
คือหมาด้วยลักษณะนิสัยของโดเบอร์แมนแล้วเขาเรียนรู้เร็วพี่หอย
อืม
เขาจะแบบเรียนรู้คำสั่งได้อย่างรวดเร็วแล้วก็พร้อมกับถ้าเรามี bonding คือเหมือนสนิทกันตั้งแต่เด็ก
ครับ
เขาก็จะเหมือนฟังเราเป็นพิเศษ
เขาจะฟังเราไม่เสร็จแล้วเขานี่ดูเขาติดคุณมาก
ติดใช่ก็จะติดเลยไปไหนก็ไปด้วยตลอดเอานอนด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็จะแบบอยู่ข้างๆพยายามจะแบบว่า
จริงครับ
ขอความสนใจอยากจะให้ทำอะไรอยากจะให้ทำอะไร
ใช่ แล้วก็มองตาตลอดว่าจะสั่งทำอะไรจะสั่งทำอะไร
เหรอเหรอเหรอ
ครับนะฮะ
ใช่
คือถ้าสมมุติว่ากับคนคนอื่นอย่างเงี้ยไปเล่นกับเขาเนี่ยได้ไหม
และ
เล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไปก่อรัดฟัดเหวี่ยงอย่างเงี้ยเขาก็จะยอมให้นายเขาคนเดียว
เหรอ
เขาถือตัวนะ
ใช่ ใช่นิกนั่งลง
คือคือเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสั่งนะก็นั่งยืนอ่ะยืน
ใช่ครับพี่พี่หอยลืมยืนขึ้น
ยืนขึ้นผมก็สั่งง่ายเหมือนกัน
ครับพี่หอยนั่งลงไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ง่าย
แล้วแล้วนิสัยส่วนตัวเขาดุไหมเอาจริงๆ
จริงๆเป็นหมาอารักขาลำดับต้นๆใช่ครับคือตามสั่งแล้วก็สามารถ
แสดงว่าดุ อืม
เขาเรียกตัดสินใจเองได้ว่าอันนี้ภัยคุกคามหรืออันนี้มิตร
เขาตัดสินใจได้ด้วยตัวของเขาเอง
โดยสัญชาตญาณใช่พอถึงอายุหนึ่งมันจะมาเอง
อืม
แล้วแล้วคุณมีฟาร์มด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟาร์มคุณชื่ออะไร
โดเบอร์แมนอารีนา
โดเบอร์แมนอารีนาอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่
ใช่ ก็มีที่นี่ด้วยที่นี่เหมือนเป็น display มากกว่าแล้วก็เป็นจุดนัดเจอลูกค้าหรือมาดูลูกสุนัขแต่ถ้าเกิดเป็นเนอร์เซอรี่หรือเป็นที่เก็บตัวเมียจริงๆก็อยู่ที่วังน้ำเขียว
อืม อืม อืม
หมายความว่าโดเบอร์แมนของคุณได้อากาศบริสุทธิ์อันดับสี่ของโลกอยู่ตลอดเวลาอย่างเนี้ยเหรอครับ
นี่คุณดูดิมันสบายไหมล่ะคุณดูดิอยู่ดิมันอยากนอนแล้วมันนอนแล้วมันแต่มันตาตามันยังจ้องคุณอยู่เลย
ใช่ครับ เนี่ย ใช่
นะฮะ
นี่สั่งก็ไม่สั่งยืนได้ไหมสั่งยืน
ได้นิกลุก นิกประจำที่ดิประจำที่นู่นประจำที่ประจำที่เร็วประจำที่นั่งลง
เข้าที่
นอนดีๆเก่งมาก
ดูห้อยขามีห้อยขา
รีแลกซ์สุดๆ
โอ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ย
กูพูดตรงๆกูโคตรประทับใจเลยอะ น้ำตากูจะไหลกูเห็นแล้วกูแบบว่าเออหมากูไม่เห็นได้อย่างนี้เลยว่ะ
สั่งสั่งนั่งยืน
ยืนสั่งยืนนั่งขวางกูทุกอย่างเลย
ความสวยงามของมันอยู่ตรงไหนไอ้หมาโดเบอร์แมนเนี่ย
อยู่ที่ความสง่างาม
ทรงมันยังไงต้องยังไง
ทรงมันต้องเอ่อกำยำแล้วก็หลังตรง
อืม
ให้เขายืนหน่อยให้เขายืนหน่อย
นิก
นิกยืน
นิกขึ้นมาอันนี้
ยืนหน่อยอ่า
คือขาหลังมีมุมขา
ครับ
ครับขาหน้าตรงกระดูกตรง
อ่า
แล้วก็ใหญ่นะครับแล้วก็มีหน้าอก
ต้องมีหน้าอก
คือมีหน้าอกแล้วก็หัวครับ
อืม
หัวก็คือ กว้างแล้วก็เส้นเส้นมันจะมีสองเส้นเนี่ย
อืม
เส้นนี้หนึ่งเส้น
อืม
เส้นดั้งจมูกหนึ่งเส้นต้องขนานกันเส้นหลังต้องตรงนะครับ
ครับ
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 ใช่แล้วก็
อย่าไปย่อกว่านี้นะไม่
ใช่อย่าไปย่อกว่านี้ครับ
อืม
ถ้าย่อกว่านี้ก็ไม่ดีละ
ไม่ดีแล้วก็บางตัวก็เหมือนเหมือน
หางเชิดเหรอ
เหมือนหลังหลังกุ้งครับต้องตรง
หางหางต้องกุด
หางก็จริงๆก็ต้องเขาตัดมาตั้งแต่เด็กด้วยมาตรฐานสายพันธุ์จริงๆก็คือมันมีเมื่อเก่าแก่ครับเขาเป็นโดเบอร์แมนปกติแล้วเป็นสุนัขที่หางใหญ่และยาว
อืมคลิป อืม อืม
ฉะนั้นเวลาเขาดีใจหรือสะบัดเยอะๆ
ฟาด
หางหมาจะมีกระดูกข้อแรกที่เหมือนเป็นจุดหมุน
อืม
มันจะสึกหรอ
อ๋อ
ถ้ามันมีน้ำหนักเยอะๆใช้งานเยอะๆพอสึกหรอเสร็จ
ครับ
ก็
อือหือ
ตรงนี้
เริ่มสร้างปัญหาแล้ว
ใกล้ใกล้ กระดูกสันหลังเส้นประสาทเขาจะเจ็บทั้งหมดเลย
อืม อืม
แล้วหูต้องตัดไหม
หูก็แล้วแต่ความชอบ
นี่หูตั้งมาก
ครับแต่ก็คือความสง่าก็คือที่หูโดเบอร์แมนก็คือต้องต้องตัดแต่งแต่เด็กแล้วก็ดามให้ตั้งเพราะปกติเอ่อโดยธรรมชาติแล้วมันจะหลบลงหน้าอกต้องต้องเขา
อะไรเงี้ย
ไหนนี่
เรียกอะไรต้องต้องลึกครับโดยเฉพาะตอนนั่งจะเห็นได้ชัดนิกนั่งลงนิกนั่งลง นี่ครับ
อือหือ
นี่ต้องมี
ต้องมีอกนูนๆใช่
อกต้องนูนๆนะฮะเขาจะนั่งไม่ค่อยได้เพราะว่าพื้นมันจะ
อืม
จะลื่นนิดนึงไปขึ้นไปขึ้นไป
ลื่น อ่ะเข้าที่
นั่งบนขึ้นบน
ขึ้นไป
คนที่ inbox เข้ามาบอกว่าพิเศษที่บอกว่าอยากจะเห็นว่าโดเบอร์แมนที่ฟาร์มของคุณ
อืม
โดเบอร์แมนอารีนา มันมีสีอะไรให้เลือกบ้างครับ
เอ่อผมมีสีอันนี้ก็คือสี black เนาะสีดำ
อืม
สี black
แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีช็อกโกแลตหรือสีน้ำตาล
สีน้ำตาลด้วย
ใช่สีน้ำตาลก็คือทุกสีเนี่ยที่พูดถึงก็จะมีความเป็นแทนก็คือมีคิ้ว มีถุงเท้าทุกตัว
อืม โอ้โห
แต่คือ base สีก็คือ base สีน้ำตาล base สีดำแล้วก็พิเศษขึ้นมาหน่อยเป็นสีเทา
เบสสีเทาด้วย
base สีเทาครับ
แล้วก็
แล้วก็อีก step หนึ่งเลยเทพสุดเลยก็เป็นเผือก
โดเบอร์แมนเผือกนี่คือเป็น albino เลยเหรอหรือว่า
ตาแดงครับแต่คือด้วยสีของเขาแล้วมันจะไม่ได้ขาวเหมือนเป็นกระดาษ เอ สี่ อย่างนั้นคือความเผือกเขาจะมีอมเหลืองๆครีมครีมนิดนึง
สวยอ่ะ
ก็ถ้ามา
เราจะได้
เจ้าเดียวในเจ้าเดียวในประเทศไทย
ก็จะแตกต่างเลย ใช่ครับ
อยากเห็นนะได้เห็นไหม
เราไล่มาก่อนได้ไหม
เอา
เราไล่น้ำตาลก่อนได้ไหม
น้ำตาล
เอาค่อยๆค่อยๆพีคคือมันต้องแบบว่ามันต้องคั่ว ค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะ
อ่ะค่อยๆไต่นะ
นี่
ค่อยๆคั่วกันให้แบบ
คุณทำไมไม่ทำอย่างนี้กับภรรยาคุณบ้าง
ผมทำอยู่แต่พอ พอคั่วไปได้หลบที่สองเท่านั้นหลับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป
ได้ครับเชิญนะเชิญ
เลี้ยงแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า
มึงดูข้างๆมึงสิ เขาไม่มองอะไรนอกจากเจ้าของเขาเลยนะ
หูตั้งสวยมาก
เออคุณรูปเขาจะกัดไหมเขาคุณรูปเขากัดไหม
ดูดิ หล่อมาก เราต้องส่งเสียงไปก่อนสวัสดีครับผมขออนุญาตจับคุณสักนิดนะฮะ ผมจะโดนคุณตรงที่คุณชอบตรงนี้
อุ้ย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 
อ่า
อันตรงนั้นเขาชอบเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้
เฮ้ ย
อ๋อ คืออย่างหนึ่งที่ดีของโดเบอร์แมนเลยนะคือเขาไม่สนใจคนอื่นเลย
อืม อืม
คนอื่น ถือว่าเป็นพวกสิวเซียน
เออ
ในชีวิตคือมีแค่เจ้าของเท่านั้นที่เขา
เขาไม่ได้มองคุณเลยนะคุณจะเกาอะไรเขาคุณเขาไม่สน
ถ้าคุณ แต่ถ้าผมหยุดมันจะหันมา
เออ
เอาป่ะ
เออไม่จริง
คุณว่ามันหันไหม
ไม่เห็นไม่หัน มันต้องมีอะไรที่คุณพลาดบ้างดิคุณจะไปได้อะไรหมดวะ
แต่ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ลองดูไหมว่า ถ้าเรางับ ถ้าเรากัดมันมันจะกัดเราไหม ปะ
ใครจะเป็นคนกัด
ก็ไม่อยู่
ใครเป็นคนกัด
ไอ้บ้าถ้าเป็นกูกูก็เปรียบเสมือนลาบราดอร์
อ่า
มึงอะเหมือนหมาปักมึงลองกัดดูก่อนเนี่ยตรงเนี้ยงับตรงนี้ไปเลยนะงับไปดูซิว่ามัน
กูงับตรงขาปั๊บ
เออ
หันมางับคอกู
อยากจะรู้ว่ามันงับหรือเปล่า
ไม่ต้องรอ
เอาละมาแล้วนะฮะโอ้โหสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันใกล้กันได้เหรอฮะเนี่ย
ได้ครับได้นั่งลงนั่งลง
ใกล้กันระยะนี้ได้นะ
นั่ง
มานี่มามานี่มา
นั่งได้แค่เฉพาะเฉพาะถ้าเจ้าเจ้าของอยู่อันนี้เขาคุมอยู่
มานี่มานั่งลงดีๆมาคาราเร็ว
อืม
อ่ะเราต้องเราต้องอธิบายให้นิดนึงว่านี่คือโดเบอร์แมนสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
base สีน้ำตาลนะครับ
โอ้ย
แบบนี้กับสีดำราคาใกล้เคียงกันไหมหรือว่า
เท่ากันครับเท่ากันเท่ากัน
เท่ากันแล้วแต่เราเลือกเลย
แล้วแต่เราเลือกเลย
คือสุนัขเนี่ยมันจะมี alpha male
คือ
คือสุนัขที่เป็นเจ้าของพื้นที่
อ๋อ
ผู้นำ ดูก็รู้ว่าอันนี้คือเจ้าของพื้นที่
นั่งดีๆ
นิ่ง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 สงบ
นี่นี่คือใช่ไหมที่ที่
ใช่เป็นเจ้าของพื้นที่
เจ้าของพื้นที่แล้วไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เด็กไอ้นี่ก็คือเด็กผู้ชายเหมือนกันนะแต่อ่อนกว่ากันเท่าไหร่
และเจ้านี่ก็ เด็ก ครึ่งปี
โอ
ครึ่งปีนะฮะอันนี้จะมีความเล้าใจอยู่ตลอดเวลาอยาก
้
ใช่
จะประจบเจ้าของพื้นที่
ใช่
จริงป่ะเนี่ย
แล้วก็อยากจะตามใจเจ้าของด้วย
ก็เลยอยู่ไม่สุข
แล้วก็อยู่ไม่สุขสิ่งที่คุณก้อให้เกียรติผมคือเปรียบเสมือนผมเป็นกำแพงกันหมา
เป็นกรรมการ
คือให้กูนั่งระหว่างหมาสองตัว
เออ
งั้นงั้นให้พี่หอยอยู่แทนดีกว่า
ขอโทษ เอออย่าดีกว่าผมเอาไม่อยู่เขามีแต่ไม้กันหมาคุณเป็นที่กั้นหมา
เออ ที่กั้นเพราะว่าคุณคุณเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาจะนิ่งสงบแต่ไอ้นี่ถ้าไปเว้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 ไอ้นี่งับแน่ใช่ไหม
อ่า อ
ใช่ครับ
ื
มีแน่นอน
ใช่
ม
เพราะมันต้องต้องแสดงให้เห็นนะครับแต่คนนี้ก็สวยเหมือนกัน
ครับคือสีอืม
ลูกหมาที่คุณขายที่ฟาร์มคุณขายราคาประมาณเท่าไหร่เอาเป็น basic
เริ่มต้นที่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ครับ
ใช่ขึ้นไปครับ
อายุกี่เดือนครับ
อืม
ก็เอ่อพร้อมย้ายบ้านตอนประมาณสองเดือนอย่างเร็วที่สุด
ครับ
เร็วที่สุดสองเดือน
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งมาคุณก็ต้องเอาไปฉีดยาไปทำอะไร
ครับ
ก็ทำวัคซีนให้ครบก่อนแล้วก็อยู่ที่ว่าดิวต่อว่าจะให้เราดูเรื่องทำหูได้ไหม
ต่อ อ่า
อืม
อ่าก็ก็ extra ไปก็คือจริงๆก็คือเราก็ไปจ้าง
อืม
สัตวแพทย์นั่นแหละแต่คือเป็นเป็น
อืม
service ให้
ทวดเข้ามาจากไหนเนี่ยที่ที่คุณได้มาเนี่ย
เจ้าตัวนี้มาจากเซอร์เบีย
โอ
เซอร์เบีย
เซอร์เบียตัวนู้น้มาจากรัสเซีย
สมสมารนอฟ
ถึงว่า ถึงว่ามันไม่ค่อยมองกู
ใช่เนาะ
เออทำไม
เพราะกูแค่เกาะอังกฤษ
นี่
อืมมันใหญ่
นี่ไม่น่าละอันนี้เกาะอังกฤษเกาะกลางถนนเขาเลยไม่มอง การดูแลเป็นพิเศษของสุนัขพันธุ์นี้
จริงๆก็คือเรื่องอาหารการกินครับสำคัญเพราะว่าเป็นหมาโครงสร้าง
อืม
ฉะนั้นต้องกินถึง
กินถึงคืออาหารอาหารที่เขา
ต้องกินบาร์ป่ะ
เอ่อบาร์เป็นผมให้เป็นตัวกระตุ้นทำให้กินอาหารเม็ดพรีเมียมได้เยอะขึ้นให้กินไงได้
แล้วอากาศต้องเปิดแอร์ไหมเปิดแอร์ตลอดไหม
จริงๆผมให้แอร์นะครับแต่คือ คนที่เอาไปเลี้ยงก็ไม่ต้องแอร์ก็ได้ คือสามารถอยู่ได้แต่ผมอัดหมาคือให้กินเยอะๆก็คือเขาต้องเย็นก่อนเพราะพวกนี้เขาจะหิวน้ำพอหิวน้ำจะไม่กินข้าวถ้าร้อน
อืม อืม จ้ะ ครับ
อ๋อหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องแอร์มีไว้อัด อัตราแลกเนื้อ
ใช่
<laughs> เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องจริงๆครับ
ใช่จริงๆ คือคือเราต้องการความหนาถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างนอกแล้วมันร้อนมันก็หิวน้ำก็กินน้ำแล้วมันก็ไม่กินข้าว
กินน้ำมันก็ไม่กินข้าว
แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าครับเท่าคนนี่แหละใช่แค่
แค่นั้น
อืม
นั้น
แค่นั้น
แค่ไม่ให้ร้อนเฉย
ครับ
แต่ถ้าอยากให้มันหนากว่านั้นตั้งยี่สิบเอ็ดได้ไหม
ๆได้ครับเขาอยู่ได้เพราะพวกนี้อยู่หิมะได้เลย
อ่าพอยี่สิบ
อืม
ใช่
เอ็ดปุ๊บมันก็จะกินมากกว่าเดิม
ก็กินมากกว่าเดิมแต่ก็คือถ้าออกมาก็ร้อนขี้เกียจอ้วน
ครับ อืม
อ่า
หมาโดเบอร์แมนอ้วนนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
หมาโดเบอร์แมนเป็นคนละ
จริงๆคนก็ไม่ค่อยได้ครับพี่หอย
เหรอจริงเหรอ
ครับ
แล้วแล้วถ้าตัวสีเทาอ่ะ
อุ้ย
ราคาเริ่มต้นที่อะไร
สีเทาก็ต้องแสนขึ้นไปเพราะ
โอ้
แสน
ว่าหายาก
ยอยากเห็นอยากเห็น
หายาก
อุ้ย อุ้ย
หายากสีเทาและยิ่งคือผมต้องหมาโครงสร้างอะครับ
กว่าจะคือบางทีได้เทาแต่โครงสร้างยังไม่ได้
โครงสร้างมันยากแล้ว ใช่ไม่ได้สีไม่ยากครับแต่ถ้าสีด้วยโครงสร้างด้วย
อื ม
ยากมาก
อ่ะ
มาดูเทาดีกว่า
ถ้าอยากเห็นสีเทา กด subscribe อีกไปบอกให้เพื่อนกดอีก
อ่า อ่า
เพราะเราอยากได้สองล้านแล้วตอนนี้โลภมากยัง
โลกโลกโลกเดี๋ยว
เพิ่งได้ล้านมาเอง เพิ่งได้ล้านมาไม่กี่วันเองอะอ่ะขอดูสีเทาได้ไหมฮะ
เออ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะ
แต่ถ้าผมเห็นอย่างเงี้ยผมกลัวนะเอาตรงๆนะ
จริง อย่าลี เดี๋ยววิลลี่จะไปเที่ยวคัสเซ็ตนะ
เออ
มีปัญหาอะไรป่ะ
เออถ้ามี
ก็ไม่เป็นไรขอบคุณ
โอ้นึกว่าจะปล่อยหมากัดเมีย